วันนี้นะครับผมนะครับมีอะไรดีๆมาแบ่งปันเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับก็คือวันนี้หัวข้อนะครับก็คือช่วงเวลานะครับที่เหมาะสมกับการโพสต์บน Facebook เฮ้ยผมบอกเลยนะครับ ไม่ใช่แบบอยากจะโพสต์อะไรตอนไหนก็ได้นะครับผมบอกเลยว่า มันมีเทคนิคนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการโพสต์บน Facebook นะครับ เช้าควรโพสต์อะไรเที่ยงควรโพสต์อะไรนะครับเหมาะกับคนที่แบบตอนนี้กำลังแบบรีวิวสินค้าหรือขายของผ่าน Facebook นะครับสั้นๆเรามาดูกันเลยก่อนอื่นนะครับผมนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับก๊อต Chainarong Meepean แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับเนื้อหานะครับจากกลุ่ม New Gen นะครับ New Gen Platform นะครับอ่ะไปกันเลยนะครับเวลาที่เหมาะสมกับการโพสต์นะครับเรามาดูนะครับช่วงเช้าเนี่ย7 โมงถึง9 โมงเช้าเนี่ยยิ่งเป็นวันธรรมดาวันทำงานนะผมบอกเลยว่ามันเป็นเวลาที่แบบ เร่งรีบมากๆนะครับเป็นเวลาช่วงเร่งรีบคนกำลังจะไปทำงานนะครับยังไม่ถึงที่ทำงานไม่มีเวลามาดูอะไรหรอกครับช่วงนั้นนะครับถ้าเราจะโพสต์เนี่ยนะครับเน้นเป็นรูปภาพตัวหนังสือน้อยๆนะครับหรือไม่มีตัวหนังสือเป็นรูปภาพสวยๆนะครับ แคปชั่น 3-4 พยางค์อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนั้นจะเหมาะนะครับตรงนั้นจะเหมาะนะครับเป็นเหมือนการแบบทักทายสวัสดีตอนเช้าอะไรประมาณนี้นะครับช่วงเวลาต่อมานะครับ 11 โมงถึงบ่ายโมงตรงนี้เนี่ยนะครับเราเริ่มที่จะโชว์สินค้าได้หมายความว่าใครมีสินค้าใครมีผลิตภัณฑ์เริ่มมาโชว์เริ่มมาอวดแล้วแคปชั่นที่ใช้เนี่ยนะครับประกอบกับภาพเนี่ยนะครับก็ควรที่จะเป็นแบบ อารมณ์แบบทาทุกวันเลยใช้ทุกวันเอ้ยดีมากรู้สึกหลงรักนะครับแล้วก็โชว์รูปผลิตภัณฑ์รูปเราถือผลิตภัณฑ์หรือแบบ รูปสวยๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราอะไรประมาณนั้นนะครับ ช่วง 4 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับคือหลังจาก เขาเรียกอะไรหลังจากพักเที่ยงมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่คนได้ดูแบบสินค้าของเราแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็ควรที่จะเป็นแบบลักษณะของ ทักไปเตือนว่าเฮ้ย สนใจหรือเปล่านะครับด้วยการแบบ ใช้คอนเทนต์นะครับหรือแคปชั่นแบบตลกตลกนะครับคำคมนะครับมุกอะไรต่างๆหรือแบบรับออเดอร์หรือ อะไรประมาณนี้นะครับเป็นการแบบเหมือนแบบกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งช่วงเวลา ทองที่เราจะเก็บออเดอร์หรือจัดเต็มนะครับผมแนะนำเลยนะครับเป็นช่วง 6 โมงถึง 3 ทุ่มช่วงนี้การโพสต์ช่วงนี้ เราอาจจะจัดโปรโมชั่นนะครับ ลงแบบสินค้ารัวๆหรือใช้แคปชั่นแบบ ที่แบบขายแบบ ปิดการขายตรงนั้นเลยนะครับ ใช้ได้นะครับเป็นช่วงที่แบบคนกลับจากบ้านแล้วสมมุติว่ายกตัวอย่างคนทำงานตอนเที่ยงนะครับเห็นโพสต์ของเราแล้วนะครับพอกลับมาถึงบ้าน6 โมงเริ่มแบบ กำลังจะทานข้าวกำลังจะอะไรนะครับเริ่มว่างนะครับสไลด์โทรศัพท์ดูเฮ้ย ไอ้ที่เมื่อเช้าเนี่ยเราก็สนใจอยู่เฮ้ยมันมีโปรซื้อตอนนี้ ส่งฟรีอะไรเงี้ยสั่งเลยเนี่ยโอกาสปิดการขายช่วงนี้เยอะมากนะครับผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาแบบดึกๆนะครับ 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้เหมาะกับการไลฟ์สดมากกว่าการไลฟ์นะครับวันก่อนเนี่ยผมมีเพื่อนที่เป็นแบบแม่ค้าออนไลน์คนนึงไลฟ์ตอนไหนว่า 6 โมงเช้าผมเห็นไม่มีใครดูเขาเลยดูอยู่2คนนะครับผมกับใครอีกคนไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมบอกเลยการไลฟ์นะ ถ้าให้เหมาะนะครับเป็นช่วง3 ถึง 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับคนก็จะว่างดูไลฟ์ยาวๆนะครับผมคิดว่านะครับข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นประโยชน์ของ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับมากๆนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ทางกลุ่มเราด้วยนะครับก็วันนี้ก็มีเรื่องมา แชร์และแบ่งปันประมาณนี้นะครับก็สวัสดีครับ